สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 989 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารนะโดยเฉพาะ Luna C ที่จะมีการเผานะ USTC 1,800 ล้าน USTC อีกเรื่องหนึ่งฮะก็เดวิดแซกนะ แจ้งนะชุมชนว่าจะประกาศเรื่องสำคัญเร็วๆนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ก่อยเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะก็คือคอยเกอร์นะผลสุดท้ายก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยไม่ค่อยคาดหวังสักเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่แน่นะฮะการประกาศครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นมรรคเป็นผลอยู่พอสมควร อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นข่าวของตัวศาลนะฮะตอนนี้เนี่ยศาลนะฮะได้ชะลอคดีหมายความว่าให้โจทก์จำเลยคดี Binance กับ SEC นะฮะไปตกลงกันนอกศาลโดยให้เวลานะฮะก็เป็นการระงับข้อพิพาทนอกศาลอาจจะมาถอนฟ้องนะฮะกันในภายหลังซึ่งนะฮะกรณีนี้เองเนี่ยนะฮะก็ได้มีการไปยื่นในคดีอื่นๆตอนนี้ไปถึงคดีของ Coinbase แล้วหลายคนก็ลุ้นนะฮะว่าคดีของ Ripple เนี่ยนะฮะจะนะยุติคดีเร็วๆนี้หรือไม่ กับอีกอันนึงฮะหลายคนก็นะพยายามที่จะดูนะฮะว่าตัวXRP ETF กับ DOGE นะ ETF เนี่ยนะจะได้รับอนุมัติเนี่ยภายในวันที่เท่าไหร่นะซึ่งนะมันก็มีข้อความนะแชร์กันออกมาว่ามีนักวิเคราะห์นะเขาบอกว่าภายใน 45 วันนะนานสุดเลย 240 วันตามที่คุณอีลิกนะฮะซึ่งเป็นนักข่าวของบูมเบิร์กเนี่ยบอกนะแต่อย่างที่ผมบอกฮะถ้าเขาจะให้ผ่านนะยังไงเนี่ยเขาก็ให้ผ่านนะฮะจะช้าจะเร็วก็ให้ผ่านถ้าเกิดให้ผ่านเนี่ยนะฮะ ให้ผ่านพรุ่งนี้ยังได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ให้ผ่านนะเขาก็จะสะกิดให้มาถอนนะเพราะไม่อยาก ให้นะการปฏิเสธคำขอเนี่ยปรากฏอยู่ในระบบนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็เลยคาดการณ์ฮะว่า XRP เนี่ยจะไปที่ราคาเท่าไหร่ ทำไมต้องเน้นที่ XRP กับ DOGE นะจริงๆตัว XRP กับ DOGE เนี่ยเกิดในราศีพฤษภนะ XRP เกิดราศีพฤษภนะส่วน DOGE เนี่ยเกิดราศีพิจิกซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยยังทับยังเลงอยู่ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะแค่เดินหม่นนะเดินหม่นก็ราคากลับมาในราคาที่ใกล้เคียงกับราคาเดิมคือ100ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะฮะถ้าเกิดเดินเป็นปกตินะตั้งแต่2มีนาเป็นต้นไปเนี่ย มันอาจจะมีอะไรดีๆตั้งแต่วันที่2มีนาไปจนถึงนะฮะวันที่13พฤษภาคมปีนี้นะฉะนั้นดูไปฮะเพราะว่าดวง2เหรียญนี้นี่ค่อนข้างที่จะมาก่อนชาวบ้านนะส่วน Bitcoin เองนู่นนะ8พฤษภาคม68หลายๆคนก็กังวลนะฮะเพราะว่าราคาทองมันขึ้น นะหลายคนก็เอ๊ะนะมันจะมีวิกฤตอะไรหรือเปล่าเพราะว่าราคาทองมันขึ้นนะฮะผมก็บอกงี้ฮะว่าถ้าเกิดเราเกิดนะข้อเท็จจริงเนี่ยหรือข่าวเนี่ยนะมันเริ่มทำให้เรารวนให้กลับไปดูที่ดวงฮะนะดวงของตัว Bitcoin เนี่ยนะฮะ8พฤษภาคม68ถึง22พฤศจิกายน 69 ดันผ่าไปตรงกับดวงของไมเคิลเซลเลอร์ซึ่งจะมีโชคใหญ่ในช่วง 8 พฤษภาคม 68 ถึง 22 พฤศจิกายน 69 อีก ถ้าเกิดใครฟังคลิปมาโดยตลอดนะผมเคยเอา 2 อย่างนี้นะฮะมาเทียบกันแล้วนะมันตรงกัน ฉะนั้นเนี่ยนะถือว่า นะเราก็เอาดวงมาว่าแล้วกันนะเพราะว่าข่าวเนี่ยเขาอยากจะให้มันขึ้นเขาก็ปล่อยข่าวดีเขาอยากให้มันลงเขาก็ให้ข่าวร้ายนะฉะนั้น เราก็จะเป็นเหยื่อเขาไปอยู่เรื่อยๆนะไม่รวยสักทีอ่ะเรื่องแรกฮะก็เป็นเรื่องผลโหวตนะจริงๆหลายคนก็แชร์กันนะฮะว่าโอกาสผ่านเนี่ยมันน้อยนะเพราะว่านะไปเห็นนะฮะงดออกเสียงเนี่ยนะมันเยอะนะแต่จริงๆนะสถานะตอนนี้มันผ่าน เพราะว่าคนที่โหวตนะโหวตใช่นะที่จะให้เผาเนี่ยนะฮะมีเยอะกว่าโหวตโนและวีโต้ฮะนะแต่ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยเป็นพวกงดออกเสียงนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครนะงดออกเสียงบ้างแล้วใครโหวตให้บ้างแล้วใครวีโต้บ้างนะมันก็จะเป็นคนเดิมๆฮะ นะฮะคือต้องบอกงี้ก่อนนะฮะว่าการโหวตครั้งนี้เนี่ยก็คืออย่างที่ผมมักพูดอยู่เสมอว่าคนที่เดือดร้อนที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคนที่ถือเยอะกว่าเรานะแล้วก็จะเป็นโหนดต่างๆฉะนั้นเนี่ยเขาคงไม่รอละนะคือรอ Terraform Labs ก็เลื่อนลอยเหลือเกินนะจะเผาชาติไหนก็ไม่รู้แต่ชุมชนเราต้องเดินหน้าต่อฉะนั้นคนในชุมชนเลยก็เสนอเผาซะเลยคือจริงๆเนี่ยการเผาตรงนี้เป็นคำสั่งศาลอยู่แล้วซึ่งปรากฏในคำพิพากษาแต่ SEC เองก็มัวแต่วุ่นวายนะการพิจารณาและก็การปรับขนาดองค์กรนะไม่มาสนใจในเรื่องการบังคับคดีประกอบกับนักกฎหมายนะที่ทำคดีนี้เนี่ยก็อาจจะโดนย้ายไปทำ IT ไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะก็เลยไม่มีใครมาสานต่อเรื่องนี้เดี๋ยว ต้องเข้าใจก่อนนะฮะเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ก็อาจจะช้านิดนึงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปบังคับนะขู่เข็นเพราะว่าทนายความย้ายไปโดนทำงาน IT แล้วดีไม่ไปเป็นแม่บ้านนะก็จะสนุกกว่ายิ่งกว่านี้ ก็ดูนะฮะอันนี้ผลโหวตนะผลโหวตแล้วปิดโหวตในวันที่20 กุมภาพันธ์นี้ คุณดูนะฮะคนที่โหวตนะให้เผา อันนี้คือโหวตให้เผานะก็จะมีเวกัสนะแล้วก็ไล่ลงมาเลยนะฮะที่เรารู้จักกันจะมีเวกัสนั่นแหละนะฮะอันนี้คือโหวตให้เผานะคนที่โหวตไม่ให้เผาก็จะมีอันนี้เราไม่รู้จักแต่คนที่โหวต no และวีโต้เนี่ย ก็เป็นเจ้าเดิมนะเจ้าเดิมนะก็คือจูลิสนะไอ้อะไรเนี่ย จีซัตนะฮะจี ก็ว่ากันไปนะพระเจ้าสององค์เนี่ยนะฮะปัญหาก็คือว่าเจ้าเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยเข้ากับชุมชนอยู่แล้วนะเขาเสนออะไรเราก็วีโต้เขานะฮะเขาก็เลยวีโต้กลับนะเป็นเรื่องเอาคืนแต่คนที่งดออกเสียงเลยเนี่ยก็เป็นบรรดา node ก็คือออโนดตอนนี้ออโนดเนี่ยมีอำนาจโหวตแค่12นะ 12.66% ซึ่งถือว่าลดลงนะ แล้วก็แฮปปี้ซึ่งเป็นผู้เสนอคือเหตุผลเนี่ยนะฮะที่งดออกเสียงเนี่ยเขาก็ค่อนข้างห่วงตัวเองด้วยนะฮะเพราะว่า คือตัว Happy เนี่ยเขาเป็นคนเสนอก็จริงนะเขาโหวตไม่ได้นะเดี๋ยว Allnode เนี่ยจะโหวต no เขาก็เลยต้องงดออกเสียง Allnode เนี่ยถึงจะโหวตงดออกเสียงตามฉะนั้นเนี่ยพวกนี้คืองดออกเสียงหมดเลยนะก็คือเขาอาจจะมองว่าเขา save ตัวเองด้วยเพราะว่าเขาไม่อยากไปทำอะไรที่ไปก้าวล่วงอำนาจศาลนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ว่ากันไปนะแต่โดยรวมแล้วยังผ่านอยู่นะอันนี้ก็เผาแล้วถามว่าเป็นผลดีกับเราไหมเป็นผลดีกับผู้ถือฮะแต่อาจจะไม่เป็นผลดีกับคนโหวตว่าใช่นะก็ว่ากันไปนะก็ดูไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องการที่จะเร่งนะเพื่อให้ลดปริมาณ USTC เพราะว่าถ้าเกิดมีการเสนอแผน peg แล้วแผน peg มันผ่านเนี่ยนะสัดส่วนในการเผามันก็จะเริ่มเผามากขึ้นนะอันนี้เป็นเรื่องที่ ชุมชนนะคาดหวังว่าถ้า peg แล้วราคาจะขึ้นนะ ถ้าข่าว peg มาแล้ว peg ชัวร์แล้ว peg แน่เนี่ยอาจจะขึ้นก่อนนะมันก็เหมือนราคาไปก่อนนะฮะการกระทำดูกันไปนะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นการคาดการณ์ฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ SEC นะยอมรับคำขอนะของ Grayscale นะฮะก็รวม21แชร์แล้วด้วยนะตอนนี้2กองทุนเนี่ยนะฮะ SEC รับรู้แล้วว่ามีการยื่นฉะนั้นกรอบระยะเวลาในการพิจารณา ETF เนี่ยนะฮะตั้งแต่45วันถึง240วัน แต่อย่างที่บอกฮะนะฮะครั้งก่อนเนี่ยพิจารณาแค่4วันถ้าเขาอยากให้ผ่านนะ มันไม่จำเป็นต้องไปถึง240วันหรอกไอ้240วันเนี่ยเตะถ่วงไปงั้นนะมันเป็นกรอบตามกฎหมายหมายความว่ากฎหมายเขากำหนดกรอบเอาไว้เนี่ย240วัน นะฮะถ้าเกิดคุณจะอนุมัตินะเอาง่ายๆเลยนะผมเห็นการยื่นครั้งก่อนๆเนี่ยนะฮะบทจะอนุมัตินี่ก็ลวกๆอ่ะเหมือนเกาเหลาอ่ะนะลวกๆแล้วกินเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่ากองทุนและชุมชนเนี่ยนะฮะต้องการให้มาเมื่อไหร่แล้วรัฐบาลเนี่ยนะฮะผู้นำรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ เขาเรียกว่าจุดพลุหรือยังนะเขาอยากให้ขึ้นหรือยังประมาณนั้นนะฮะก็ดูโมเมนตัมแล้วการกระทำนี่รู้สึกว่ามันจะเร่งนะโดยเฉพาะการพิจารณากฎหมายตอนนี้เนี่ยนะฮะมีรัฐเสนอกฎหมายแล้ว31รัฐ นะฮะ31มลรัฐนี้มีรู้สึกว่ากฎหมายมันเฟลหมายความว่ามันโหวตไม่ผ่านในขั้นรับหลักการนะฮะบางรัฐนะแต่บางรัฐเนี่ยไปถึงขนาดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า โมเมนตัมหลังจากนี้เนี่ยนะคนที่จะมาเป็นนั่งร้านด้านราคาให้กับ นะกองทุนก็ดีนะการเมืองก็ดีแล้วก็พวกเราที่ถือมาก่อนก็ดีเนี่ยก็จะเป็นระดับรัฐบาลนะแล้วก็ธนาคาร นะฮะธนาคารเนี่ยบอกว่าจะอะไรนะซื้อนี่ก็ยังไม่แน่นะ นะฮะอีกประเด็นหนึ่งฮะมันมีธนาคารอยู่ในประเทศญี่ปุ่นมั้งตอนนี้เขาก็เริ่มซื้อ XRP กับ DOGE นะเหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่า Bitcoin มันอาจจะราคาสูงเกินไปนะรู้สึกว่าตัว Crypto Basic เขาก็ลงข้อมูลนี้นะฮะ อีกอันนึงฮะเป็นโมเมนตัมของ XRP หลายคนก็เอ๊ะนะ บาร์แรกเนี่ยจะขายเท่าไหร่ คือจริงๆเนี่ย XRP ในปี 2017-2018 เนี่ยมันมี 2 บาร์ บาร์ที่1นะบาร์ที่ 2 ไอ้ตอนนี้มันยังไม่ขึ้น มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของบาร์ที่ 1 คือบาร์ที่1เนี่ยนะฮะมันจะต้องเกินครึ่งไปเท่านี้ ถ้าเกิดเอาความสูงตรงนี้นะฮะมาเทียบตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่21ดอลลาร์27ดอลลาร์ นะ27ดอลลาร์นะอันนี้คือบาร์ที่1นะฮะถ้าเกิดมันได้ ETF มันก็ไปฮะแล้วหลังจากที่ Bitcoin ได้เป็นเงินทุนสำรองได้เป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์แล้วมันก็อาจจะไปบาร์ที่ 2 ซึ่งเป็น100นะอันนี้ก็แล้วแต่นะการคาดการณ์แต่ละคนนะเราก็ดูให้ครบนะคนนี้เขามองไว้ที่27นะ27ดอลลาร์หลายคนก็อาจจะกราบบังคมทูลลาก่อนอันนี้เป็นโมเมนตัมระยะสั้นในเดือนมีนาฮะ มีนาเนี่ยน่าจะไป3ดอลลาร์20นะ3ดอลลาร์20เซนต์นะฮะอันนี้มีนานะเฉพาะเดือนมีนานะฮะ อีกอันนึงก็เป็น pattern ฮะคนนี้ก็มองไกลอยู่พอสมควรนะคือมองไประดับ200-300ดอลลาร์นะ ในบาร์ที่3นะบาร์แรกเนี่ยนะฮะไปจบอยู่ที่30ดอลลาร์นะอันนี้เป็นเอาโมเมนตัมของปี 2017 เนี่ยมาเทียบปี 2025 นะ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นโมเมนตัมในลักษณะที่ดูบาร์ที่2นะบาร์ที่2เนี่ยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ19ดอลลาร์ถึง26ดอลลาร์ ก็จะอยู่ราวๆเนี้ยฮะคุณหาเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนว่าคุณจะขายบาร์แรกที่เท่าไหร่นะคุณอาจจะ10ดอลลาร์15ดอลลาร์หรือ20ดอลลาร์นะก็ตั้งออเดอร์ทิ้งไว้นะฮะถ้าเกิดวันคืออย่างนี้ฮะอย่าลืมนะ XRP วันนั้นน่ะมันก็พุ่งแบบเดียวนี่แหละมันก็คือพุ่งไม่กี่วันน่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้คำว่าพุ่งไม่กี่วันเนี่ยเราอาจจะยุ่ง วันนั้นโอ้อาจจะป่วยอาจจะยุ่งนะมือถืออาจจะ error หรือมันเป็นอะไรสักอย่างที่มันเข้าไอ้แอปบ้าบอคอแตกนี่มันไม่ได้ นะฮะคืออย่าลืมนะไอ้ช่วงชุลมุนเนี่ยนะ มันจะขัดข้องไปหมดเลยนะคนดวงมันจะซวยอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยการตั้งออเดอร์ทิ้งไว้มันก็คือการสร้างเหตุปัจจัยไว้รอนะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยคุณไม่รู้หรอกเห็นหลายคนน่ะบอกว่าเนี่ยโอ้โหจะโอนเงินไปซื้อ XRP จะโอนเงินไปซื้อไม่ทันนะไอตอนที่มันทุบอ่ะเพราะว่าธนาคารกว่าจะโอนกว่าจะอะไรฉะนั้นเนี่ย ไอเหตุขัดข้องพวกนี้นะทางแก้เลยก็คือตั้งออเดอร์ทิ้งไว้นั่นแหละแล้วหาเป้าหมายบางคนบอกว่าถ้าเกิดขาย10ดอลลาร์แล้วมันขึ้นต่อก็ให้คิดว่าบุญวาสนาเรามีแต่เพียงเท่านี้ นะฉะนั้นเนี่ยหาจุดพอดีตัวเองให้ได้อย่าไปเลื่อนลอยนะถ้าเกิดไปเลื่อนลอยมัวแต่ว่ากลัวไม่ได้ขายกลัวขายหมูเงี้ยมันจะไม่ได้ขายสักทีแล้วกลายเป็นมาโดนทุบลงมาก็อดขาย นะฉะนั้นเนี่ยหาเป้าหมายคุณจะขายที่เท่าไหร่ในเมื่อข้อมูลเนี่ยเขาให้มาแล้วว่าตั้งแต่10ดอลลาร์ขึ้นไปนะ ก็ตั้งเหตุปัจจัยเอาไว้อันนี้ก็คนถัดไปนะฮะ อันนี้ก็มองนะคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่อยู่ในชุมชนของ XRP มานานแล้วเขาก็พูดพร่ำนะว่ามันขึ้นมันขึ้นผลสุดท้ายมันขึ้นจนได้นะจาก17บาทจนถึง100บาทนะจนถึงปัจจุบัน ปัญหาก็คือเขาบอกว่า pattern รอบนี้เนี่ยมันจะตกอยู่ราวๆที่15ดอลลาร์ถึง17ดอลลาร์หรือคุณจะยึดคนนี้ก็ได้รู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีทฤษฎีนะเขาบอกว่าเนี่ยกราฟมันขึ้นมาเป็นชายธงกำลังจะทะลุชายธงขึ้นไปที่ประมาณ15ดอลลาร์ถึง17ดอลลาร์นะ เป็นโมเมนตัมนะฮะก่อนเดือนพฤษภานะอันนี้ก็เป็นโมเมนตัมแรกนะสำหรับ XRP นะ อีกคนนึงฮะอันนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลว่าตัว Ripple เนี่ยนะฮะเขาได้รับมาตรฐานในการทำ payment นะก็คือ ISO นะ20022นะฮะเทียบเท่าระบบ SWIFT นะถือว่าเป็นเรื่องดีนะเห็นไหมฉะนั้นเนี่ยเขากำลังจะก้าวใหญ่นะฮะก้าวใหญ่ก็คือกำลังจะพัฒนาใหญ่การซื้อเหรียญพวกนี้ก็เหมือนการซื้อหุ้นบริษัทนั่นแหละนะฉะนั้นดูไปนะ อีกอันนึงก็เป็นวัฏจักรภาพใหญ่ฮะอันนี้คุณกียองจูนะคือคุณกียองจูเนี่ยผมบอกเลยว่าแกเป็นคนที่นิ่ง คือแกผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ไอ้ช่วงที่มันทุบกันหนักๆเนี่ยแกก็จะออกมาบอกว่าเฮ้ยนะ ไอ้นอกกระดานเนี่ยมันซื้อกันสนุกเลยนะคือวาฬเนี่ยมันฉลาดแทนที่มันจะซื้อในตลาดเพื่อให้มันขึ้นเนี่ยมันก็ไปซื้อมือต่อมือ ไปซื้อกันนอกกระดานน่ะมันก็เลยทำให้ราคามันไม่ขึ้นแต่มันก็ใช้วิธีการก็คือปล่อยข่าวให้รายย่อยเข้ากันในกระดานใช่ไหมอาศัยกระดานเป็นนั่งร้านให้วาฬ คือถ้าดูวัฏจักรเนี่ยนะตอนนี้ยังไม่ถึงจุดวัฏจักรสูงสุดนะ ในปี 2024 เนี่ยเพิ่งจะงกหัวขึ้นนะ อันนี้คือวัฏจักรนะวัฏจักรแต่ละรอบนะฮะแต่ละรอบนะ เนี่ยมันกำลังจะทำวัฏจักรนะวัฏจักรตลาดเนี่ยมันต้องโตขึ้นมาราวๆประมาณ 2.5 เนี่ยอยู่ในแนวนี้นะอันนี้เนี่ยมันยังแค่มาแค่แอ่งตรงนี้นะฮะมันยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะฮะจุดสูงสุดของตลาดเนี่ยจะเป็นลักษณะคือ ขึ้นทุกเหรียญ นะ 10x นะ 100x 1000x แล้วแต่เหตุปัจจัยแต่ละเหรียญว่าจะปั่นกันเท่าไหร่ นะฮะส่วนธนาคารคือผมบอกเลยนะธนาคารตอนนี้ยังไม่ได้ดูแลคริปโตอย่างจริงจัง เป็นแค่ข่าวนะคือเหมือนแค่ว่ายังไม่ได้ปล่อยจริงเพราะว่าไอ้หน่วยงานกำกับดูแลนี่ยังไม่ปล่อยนะเท่าที่ดูยังไม่เห็นอะไรเป็นมรรคเป็นผลนะเป็นแต่ข่าวนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือต้องบอกงี้เขายังไม่ปล่อยหรอกเพราะเขายังได้ คนยังได้ของไม่ครบ หมายความว่าเอาสมมุตินะมีคนอยู่10คนเนี่ยยังซื้อกันไม่ครบเท่าที่เขาอยากต้องการนะฮะเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมนะทุกคนครบนะก็จะพยักหน้านะให้ผู้นำประเทศพูดเรื่องคริปโตขึ้นมานะจากวันแรกที่รับตำแหน่งจนถึงปัจจุบันไม่เคยพูดอยู่ดีๆพูดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะเปิดตลาดนะแล้วก็อาจจะรอหลายอย่างก็คือ1นะให้กฎหมายมันจ่อๆจะออกแล้วนะก็คือกฎหมายแต่ละมลรัฐเนี่ยนะฮะพอออกเสร็จกฎหมายรัฐบาลกลางนะก็ออกตามออกกันไปออกพอออกกันเสร็จปั๊บก็ ให้ข่าวดีแล้วก็ลุมให้ข่าวดีกองทุนให้ข่าวดีช่องทุกช่องให้ข่าวดีสื่อนะฮะไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรช่วยกันยิงนะฮะ ตัวทวิตนะยิงข่าวนะข่าวดีมาเลยคราวนี้นะฉะนั้นแล้วราคาก็ขึ้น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 นะคนที่ขายไปแล้วก็กลายว่าโอ้โหขายหมูก็ต้องวิ่งเข้าใหม่อีกนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเขาก็ใช้โมเมนต์เดียวกันกับหุ้นนะอันนี้ก็เป็นการรับทราบนะการยื่นนะของ21แชร์นะ ก็ว่ากันไปนะสำหรับตัวการรับคืออย่างที่บอกฮะ คือถ้าเกิดเขาจะไม่รับคำขอเนี่ยเขาปฏิเสธไปแล้วนะส่วนเรื่องการเผาต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือ Luna Foundation Guard เนี่ยมันดูอ้างว้าง มันดูเหมือน ยังไงอะทำไม่ทำสักทีนะมันก็ปล่อยเคว้งคว้างนะแล้วมันก็มีบิตคอยอยู่313เหรียญUSTC แล้วก็ Luna C นะก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะอันนี้31รัฐแล้วนะที่มีการเสนอให้บิตคอยเป็นเงินทุนสำรองนะส่วน pattern รอบใหญ่นะตอนนี้เรายังอยู่แค่ตรงนี้นะฮะ ยังไม่ขึ้นไปอยู่ณโซนที่มันเป็น pool ใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยโอ้ยยังอีกไกลนะหลายคนก็บอกว่าอาจจะจบแค่นี้ก็ได้นะ ก็อย่าพึ่งสินะอย่างที่บอกฮะถ้าเกิดคุณเริ่มคิดรวนแล้วมันมีข้อมูลข้างลบมาเป็นข่าว FUD มาเนี่ยนะเฮ้ยไปดูดวงบิตคอยสินะคือถ้าเกิดเราเชื่อดวงบิตคอยตั้งแต่วันลงอ่ะ นะฮะวันลง 16,000 อ่ะ เชื่อมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะเรากำลังจะทรยศความเชื่อตัวเองหรือเปล่าว่าเฮ้ยกูเชื่อเรื่องดวงมาตั้งแต่วันนั้นถือทนมาจนถึงวันนี้เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นจริงๆอ่ะมันไม่อยู่คืออย่างงี้ถ้าเหรียญมันไม่ขึ้นมันก็อยู่ 16,000 อย่างนั้นอ่ะแต่นี่มันขึ้นมาเป็นแสนนะจาก 16,000 นะคุณลองดูว่าขึ้นมากี่เท่า บิตอันนี้เฉพาะบิตคอยอ้าวทำไมบิตคอยขึ้นแล้วตัวอื่นไม่เพราะบิตคอยไม่ได้ ETF ไง ไอตัวอื่นมันยังไม่มี ETF ไงนะฮะไอส่วนไอตัวEthereum ทำไมมันไม่โตเท่ากับบิตคอยก็อาจจะเป็นเรื่องความนิยมอย่างที่บอกไงนะฮะมีของอยู่ใน shelf ให้เลือกอยู่2อย่างอะถามว่านักลงทุนเขาจะเลือกอันไหนอะเขาก็ต้องเลือกตัวที่เขาไว้ใจที่สุดใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยต้องดูไปว่าถ้าเกิดตัวอื่นมันได้แล้วมันโตกว่าเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นเลยว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาชอบบางเหรียญไม่ชอบบางเหรียญฉะนั้นเนี่ยการขอ ETF เนี่ยนะฮะกองทุนบางทีก็อาจจะยื่นเพราะว่า อยากให้มันผ่านนะก็คือเอาความชอบใจของเจ้าหน้าที่ SEC แต่ไม่ได้ดูความชอบใจของนักลงทุนว่าเขาชอบเหรียญไหนแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะฮะว่าการยื่นนะฮะตัว ETF เนี่ยนะของ Solana กับ XRP เยอะที่สุด ฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าเขาทำแบบสำรวจมาแล้วว่านักลงทุนและอย่างหนึ่งคณะกรรมการ SEC เนี่ยชุดปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเปิดเยอะนะประชุมทุกครั้งมีเรื่องดีทุกครั้งเลยฉะนั้นเนี่ยเขาประชุมแบบปิดนะฮะก็คือปิดล็อกห้องคุยกันเนี่ยตบตีกันอยู่ในห้องประชุมเนี่ยนะฮะ ก็ออกมามีข่าวดีตลอดก็เหลืออยู่อย่างเดียวฮะคดีของ Ripple ยุติไหมนะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะสำหรับ stablecoin ที่จะ ได้รับการยอมรับด้วยกฎหมายอเมริกานะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องการ ETF นะดูกันไปฮะส่วนดัชนีนะฮะ Bitcoin Dominance นะอยู่ในทิศทางกำลังลงคือถ้าไอ้กราฟตัวนี้มันลงเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะเอาคอยมันจะพุ่งวันนี้มันก็มีเหรียญของประธานาธิบดีประเทศหนึ่งออกมานะแล้วก็กลายเป็นมหกรรม rug pull นะคือเขาอยากจะเลียนแบบเหรียญทรัมป์อ่ะ แต่ผมดูมาหลายประเทศแล้วนะฮะแอฟริกาทำก็เฉยๆนะ ครั้งนี้เนี่ยมีประเทศหนึ่งทำนะมิวเล่ทำก็กลายเป็นว่ามีปัญหานะ อาจจะถูกฝ่ายค้านฟ้องหรือเปล่าไม่รู้เลยนะเพราะว่าต้องบอกงี้ฮะคือทำเนี่ย แกเปิดตัวก่อนที่แกสาบานตน แต่มิวเล่เนี่ยมาทำอยู่ในตำแหน่งนะมันมีความเสี่ยงนะ คือหลายคนบอกว่าทำไมทรัมป์เนี่ยนะฮะทำก่อนรับตำแหน่งเพราะว่าเมื่อวันที่คุณสาบานตนคุณอยู่ในฐานะประธานาธิบดี ฉะนั้นเนี่ยคุณมาทำแบบนี้เนี่ยโอกาสฝ่ายค้านยื่นถอดถอนมันสูง ฉะนั้นเนี่ยทรัมป์มันก็เลยเล่นตั้งแต่วันแรกก่อนที่จะสาบานตนไม่กี่วันวันที่18 19ใช่ไหม20ก็สาบานตนไงและอีกอย่างหนึ่งใกล้วันไอ้นี่ด้วยนะมันจะตัดกันที่วันสาบานตนไงว่าเป็นประธานาธิบดีแต่มิลเล่เนี่ยมาเล่นตอนที่ตัวเองเป็นประธานาธิบดีอยู่ มันก็เลยมีความเสี่ยงนะก็เห็นโวยวายอยู่แล้วก็ลบทวิตไอ้ที่เปิดตัวเหรียญตัวเองนะฮะก็เลยทำให้ราคา rug pull ไปถึง 90% เนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะเหรียญต้นน้ำมีข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือถ้าเกิดคุณจังหวะดีคุณก็แจ็คพอตจังหวะเสียคุณก็ติดลบหรืออาจจะเป็นศูนย์เลยนะอย่างที่มีข่าววันนี้นะเห็นแชร์กันเยอะมากเลยสำหรับเหรียญ มิลเล่นะว่ากันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ SEC นะฮะพิจารณาตัว ETF นะต้องดูกันไปฮะ คือกรอบระยะเวลาไม่ต้องไปสนใจแล้วฮะนะถ้าเขาจะให้ผ่านนะกี่วันก็ผ่านได้นะไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปถึง240วันหรอกนะแต่ผมก็มองนะว่าอาจจะผ่านก่อนเดือนพฤษภานี้ ก่อนเดือนนะเพราะว่าดาวพฤหัสเดินนะฮะ เดินปกติตั้งแต่2มีนาเป็นต้นไปจนถึงวันที่13พฤษภาถึงจะย้ายราศีฉะนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ในช่วงนี้แหละนะสำหรับตัว XRP กับตัว DOGE นะผมว่าไอ้2ตัวนี้น่าจะมาพร้อมกัน ส่วน ตอนนี้เนี่ยนะฮะแต่ละรัฐนะก็เริ่มมีการเสนอให้เอาเงินทุนนะเช่นกองทุนนะบำเหน็จบำนาญกองทุนสาธารณะต่างๆเข้ามาซื้อบิตคอยน์ เพื่อเป็นเงินทุนสำรองนะหรือลงทุนนะอีกเหรียญหนึ่งก็เหรียญแบดนะก็อยู่ในกลุ่มโปรเจกต์ของชิบะนะก็บวกขึ้นมา 178% เพราะว่ารู้สึกว่า Crypto.com lead นะ ส่วนชิบะเองก็มีโมเมนตัมในลักษณะที่กำลังจะขึ้นเพราะว่ารู้สึกมันเหมือนจะเป็น ตัว W ใหญ่นะเท่าที่ดูเนี่ยอาจจะออกข้างอีกสักนิดนึงแล้วก็พุ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะ W ใหญ่สำหรับตัวชิบะนะชิบะนะ อันนี้ก็เป็นการยื่นนะเอาว่ากันไปนะ อันเนี้ยมันเป็นการขอขยายนะฮะขอขยายระยะเวลาการไปเจรจากันโดยคณะกรรมการชุดพิเศษนะฮะซึ่งศาลอนุมัติแล้วนะรู้สึกว่ามันมีอยู่3รัฐนะที่เฟล นะ ก็เนี่ย3รัฐที่เห็นเนี่ยนะฮะรัฐนี้รัฐนี้กับรัฐนี้นะอ้าวเฟลไปไม่เป็นไรฮะก็มีรัฐอื่นนะยังเดินหน้าต่อนะฮะ อย่างที่บอกมีข่าวว่าคุณเดวิดแซกนะจะออกมาพูดนะฮะประกาศเรื่องสำคัญนะเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะพูดแล้วจะแป๊กเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วนี่โอ้คนตลาดคาดหวังมากว่าจะพูดข่าวดีนะผลสุดท้ายนี่ไม่มีอะไรเลยฮะพูดเรื่อง stable coin อย่างเดียวเลยผลักดันเรื่อง stable coin อย่างเดียวแต่ครั้งนี้ถ้าไม่พูดอะไรอีกนะต่อไปเขาจะ เหมือนลักษณะแบบโอ้กูไม่ฟังมึงแล้วนะ คือรอฟังมึงแทบเป็นแทบตายผลสุดท้ายไม่มีอะไร แต่ไม่แน่นะรอบนี้เขาอาจจะให้เซอร์ไพรส์ก็ได้นะเพราะว่า อย่างที่บอกนะเขามีหน้าที่ดูแลหรือกำกับดูแลเรื่องนี้เขาอาจจะตกลงกันแล้วว่าจะให้อะไรเป็น สินทรัพย์นะฮะ สินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์หรือเป็นเงินทุนสำรองอะนะฮะ ดูกันไปนะอย่างที่บอกฮะบริษัทพลังงานของญี่ปุ่นนะฮะได้ซื้อ XRP กับ DOGE นะมูลค่านี้เป็นเงินสำรอง ผมเคยพูดไว้หลายๆคลิปนะฮะว่าบางทีเนี่ยนะฮะต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะมองว่าซื้อ Bitcoin เนี่ย ไม่ทัน แต่ถ้าเกิดเขาจะไปซื้อตัว Ethereum มันก็ดูเป็นหลักทรัพย์ นะมันดูว่า เอาง่ายๆเลยมันดูว่าเจ้าของมันยังมีอ่ะ มันเหมือนหุ้นอ่ะนึกออกไหมเหมือนธนาคารกำลังจะไปซื้อหุ้นอ่ะนะเขาก็เลยเลือกไปซื้อ DOGE กับ XRP สาเหตุ สำคัญก็คือ XRP ศาลเขาตัดสินว่ามันไม่ใช่หลักทรัพย์ ส่วน DOGE เนี่ยมันก็มีนะฮะ รูปแบบเดียวกันกับตัว Bitcoin นะการที่เข้าซื้อไอ้2ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นหลักทรัพย์นะถ้าซื้อ Solana ก็อาจจะมีความเป็นหลักทรัพย์อยู่นะฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่บอกไงฮะว่าถ้าเกิด ประเทศก็ดีบริษัทก็ดีธนาคารก็ดีตกรถเนี่ยนะฮะคือซื้อ Bitcoin ไม่ทันเนี่ยเขาอาจจะเลือกเหรียญตัวรอง คือเลือกม้าหลักไม่ได้ก็ต้องม้ารองอ่ะนะฮะตัวรองพระรองไปก่อนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดตกรถ Bitcoin ก็ต้องมาซื้อเนี่ยไม่งั้นนะถ้าเกิดไปซื้อ Bitcoin ก็แปลว่าคุณกำลังจะไปเป็นนั่งร้านให้กับบรรดากองทุน นะเขาก็คงไม่คิดอย่างนั้นนะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะไปซื้อแล้วให้กองทุนนะขายให้เราเนี่ยก็คงไม่ซื้อเขาก็เลยเลือกเหรียญพวกนี้หรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะในมิตินี้เอาคุณเป็นนักลงทุนใช่ไหมฮะคุณก็ต้องคิดเหมือนกันใช่ไหมอย่างที่บอกฮะ XRP ก็มีโอกาสที่จะวิ่งกลับไปนะก็หาเป้าหมายให้เจอฮะ ลูน่าก็นะฮะดูไปว่าแผนวันที่20นี้เผาแน่ไหมนะถ้า20เผาแน่นะหลังจากนี้นะไอ้แผนเป็กจะมาอีท่าไหนก็ดูกันไปนะเพราะว่าก่อนที่มันจะเผากัน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ที่ราวๆ1บาทตอนนี้มันคงเกิน1บาทไปแล้วมั้งนะก็ลองหานะเดฟสักคนหนึ่งคำนวณนะผมก็ยังไม่เคยไปพูดคุยกับเดฟนะเพราะไม่มีความรู้จักแต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าคำนวณสัดส่วนออกมาแล้วเนี่ย มันจะ peg กันที่ราวๆกี่เซนนะคือถ้าเกิน3เซนไปก็คือเกิน1บาทถ้าเกิน3เซนนะคือเกิน1บาทนะฮะก็ต้องดูนะฮะว่าแผน peg เป็นยังไงเพราะแผน peg ตอนนี้ก็รอแผนของเซรามิกผมก็ยังไม่เห็นนะว่าแผนของเซรามิกจะออกเมื่อไหร่ก็เป็นแต่เพียงการ อภิปรายพูดคุยกันนะฮะแต่ยังไม่เห็นแผนชัดเจนนะคือผมยังไม่เอามาพูดอ่ะเพราะว่ามันยังไม่ได้ข้อยุตินะแล้วมันไม่ได้ข้อสรุปพูดไปก็กลับไปกลับมานะผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้มักได้ผลนะฉะนั้นเราก็รอให้มันสุดเขาเรียกไงสะเด็ดน้ำก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วกันนะอ่ะเป้าหมายแรกก็อย่างที่บอกฮะรอบนี้ก็คงต้องเน้นเหรียญ1ใน10อันดับแรกนะหนึ่งนั้นก็ XRP กับตัว DOGE ไปก่อนนะที่จะได้ ETF นะนอกนั้นก็หวัง ไปนู่นแหละนะฮะ8พฤษภาคม68ถึง22พฤษภา9ส่วน Luna C ก็ไปลุ้นเอาว่า Terraform Labs จะบ้าจี้เผากันวันไหนผมก็เห็นนิ่งเหลือเกินข่าวเงียบๆนะก็ไม่อยากไปนั่งดูนะคดีเพราะว่าคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องการขายทรัพย์สินเพื่อมาใช้หนี้นะ ซึ่ง Luna C USTC แล้วก็นะทรัพย์สินคือ Miner Ether เนี่ยมันต้องเผาทิ้งตามคำพิพากษา มันไม่จำเป็นต้องขายแต่มันที่มันน่าสงสัยคือตัว Bitcoin 313 เหรียญเนี่ยยังเก็บไว้ทำอะไรผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือโดจะเก็บไว้ peg นะเพราะว่าโดเคยประกาศว่าจะ peg นะจะ peg สักวันหนึ่งแหละแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะ peg เมื่อไหร่ไอการ peg อัน peg แน่แหละแต่ peg เมื่อไหร่นะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้แจ้งหรือเขารอให้มูลค่าของ Bitcoin ที่เขามีอยู่เนี่ยมันท่วมตัวจำนวนเหรียญไหมผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าหลายคนก็กล่าวกันว่าตัวโดยังมี Bitcoin ซุกซ่อนอยู่นะฮะแล้วไม่ได้เปิดเผยนะหลายคนก็จับพิรุธว่าทุกครั้งที่เขาย้ายประเทศเนี่ยเขาก็มีการโอน Bitcoin ตามตัวเข้าไปด้วยเสมอ ก็ต้องดูกันไปนะฮะว่าสรุปเขามีจริงๆหรือไม่เขารอให้ Bitcoin กลับมาที่จุดสูงสุดใหม่หรือในจุดที่มัน same same ก็คือเสมอ นะฮะกับจำนวน Luna C USTC ที่มีอยู่เพื่อมาค้ำประกันหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าโปรเจกต์ Luna C เนี่ยมันก็เป็นโปรเจกต์ ที่เขาภาคภูมิใจนะสำหรับโดคอนนะฮะ ในส่วนการยุติคดีก็ต้องดูกันไปว่าจะยุติในส่วนอื่นได้ไหมก็นะก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเจ้าหน้าที่ของ SEC เองก็เชื่องช้าอยู่พอสมควรก็ขอให้เขาพิจารณาเรื่อง ETF นะฮะ XRP กับ DOGE ให้เสร็จเร็วๆก่อนนะฮะอันนี้เป็นมักเป็นผลให้เราอย่างน้อยได้ Take Profit สักรอบหนึ่งสำหรับ XRP กับ DOGE นะก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ